Check your watch.
อีกหนึ่งแฟรนไชส์จาก Nintendo ที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร เรื่องราวสุดกาว ลามมาจนถึง gameplay ที่หลุดโลกไม่แพ้กัน แถมยังมาในแบบ micro game ที่เล็กหรือว่าสั้นกว่า minigame อีก กับซีรีส์ WarioWare ที่หลายๆคนอาจจะสับสนกับภาค Get It Together ที่เพิ่งออกไปเมื่อปี 2021 ที่จะควบคุมด้วยการกดปุ่มต่างๆ แต่รอบนี้การเล่นจะกลับไปเหมือนภาค Smooth Moves ที่แสนโด่งดังบนเครื่อง Wii ที่จะเน้นการใช้ motion เคลื่อนไหวท่าทาง ก็มาดูกันว่าคอนเซปต์ Motion Control ที่ไม่ได้ใหม่แล้วในปี 2023 นี้ เมื่อมาตกอยู่ในมือของ Nintendo และ Wario จะยังคงมีไอเดียที่น่าเล่นเหมือนสมัยยุค Wii ได้หรือเปล่าใน
Ready for some lightning fast action? Get moving in the latest entry in the
WarioWare Move It Review
Welcome to Kazaway Island.
ใน WarioWare Move It เรื่องราวจะเริ่มขึ้นที่ Wario ได้รับรางวัลจากการกินเบอร์เกอร์กระเทียม เป็นทริปสู่เกาะรีสอร์ทที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และก็สัตว์แปลกๆมากมาย และไม่ใช่แค่ Wario คนเดียว เพราะรอบนี้เปรียบได้กับ Business Trip ของบริษัท WarioWare ทำให้เราจะได้พบกับตัวละครที่คุ้นเคยมากมาย Progression ของ Move It ในโหมดเนื้อเรื่องยังคงคล้ายๆกับ WarioWare ภาคก่อนๆที่เพื่อนๆของ Wario จะกระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆของเกาะ ที่แต่ละคนก็จะมีด่านของตัวเอง บางคนอยู่คนเดียว บางคนเป็นคู่หูดูโอหรือ trio เลยก็มี และแต่ละด่านจะประกอบไปด้วยเซตของ micro games ที่จะสุ่มออกมา และยิ่งเล่นก็จะยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ และจะมีด่านบอสรอเราอยู่ที่ปลาย stage โดย Story Mode จะใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น ที่อาจจะดูสั้นไปหน่อย แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความฮาและ Voice Acting ที่ยอดเยี่ยมก็ตาม แต่ก็ไม่ต้องกลัว เพราะตัวเกมยังมี Multiplayer Mode สำหรับใครที่อยากจะเอาไว้เล่น party ป่วนๆ รวมไปถึงยังมี Micro Games กว่า 200 เกมให้ปลดล็อก และทุกๆ Micro Games ยังรองรับการเล่นแบบ Co-op อีกด้วย หรือใครที่อยากจะเทพจัดก็สามารถเข้าไปเพื่อฝึกฝนท่าทางและเกมต่างๆได้อีก อีกหนึ่งเหตุผลหลักที่หลายๆคนอยากจะซื้อเกมนี้ ก็เพราะเอามาไว้เล่น multiplayer แบบบ้าๆบอๆกับคนที่บ้าน ที่ก็ต้องบอกเลยว่าบันเทิงแล้วก็ฮาสุดๆ ที่โหมดนี้จะถูกแบ่งออกเป็นเกมย่อยๆ เช่น Galactic Conquest ที่จะเป็นบอร์ดเกม แข่งขันกันเพื่อทำคะแนนสูงสุดผ่าน micro game ที่แทรกอยู่ในนั้น สิ่งที่น่าเสียดายที่หายไปอย่างเกมก่อนๆ อย่าง WarioWare Gold และ Get It Together ก็คือระบบ mission ที่เหมือนเป็น Achievement ง่ายๆ ในการใช้ตัวละครต่างๆ เก็บคะแนนด้วยการเคลียร์ micro game ที่แม้จะไม่ได้มากมาย แต่ก็ช่วยให้ใครที่เน้นเล่นคนเดียวมีอะไรให้ทำต่อกับเกมนี้ได้อีก
You with me? Get into the form shown on screen to take on whatever comes your way.
ด้วยชื่อภาคอย่าง Move It หรือขยับมัน ก็สามารถพูดแทนการเล่นของเกมได้อย่างดี เพราะภาคนี้จะไม่ได้ใช้การกดปุ่มหรือว่าอนาล็อกในการเล่นเพื่อผ่านด่านแล้ว แต่เราจะต้องขยับร่างกายของเราจริงๆ ที่หลักๆก็คือผู้เล่นจะต้องถือ Joy-Con เลียนแบบท่าทางต่างๆ ที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามแต่ชนิดของ micro game นั้นๆ ที่รับรองทั้งความกวน มึน และฮาไปพร้อมๆกัน และแต่ละ micro game จะมีท่าเฉพาะที่ในเกมจะเรียกว่าฟอร์ม โดยจะมีทั้งคนพากย์แล้วก็โมเดลต้นแบบ สอนให้เราทำตามเพื่อตั้งท่าให้ถูกต้อง ก่อนที่จะเริ่มเข้าไปเล่นแต่ละเกม ซึ่งแต่ละท่าก็ต้องยอมใจทีมงานจริงๆ ที่คิดค้นขึ้นมาได้ ตั้งแต่ท่า basic อย่างท่าตาชั่ง ที่เราจะต้องยืดแขนทั้งสองข้างออก เหมือนกับแขนตาชั่ง ท่าอัศวินที่จะทำท่าเหมือนถือดาบสองมือ หรือท่า Big Cheese ที่เราจะเอามือทั้งสองข้างเท้าเอว และเบ่งอก หรือท่าพิสดารอย่างบักหวาที่จะให้เราเอา Joy-Con ข้างหนึ่งทำเหมือนปากไก่ และอีกข้างหนึ่งเอาติดไว้ที่ก้นเหมือนหางไก่เป็นต้น ที่ฟอร์มส่วนใหญ่ก็ถือว่าคิดอธิบายแล้วก็นำมาใช้เล่นได้สร้างสรรค์ เที่ยงตรงแล้วก็เข้ากับบริบทการเล่นได้อย่างดี จะมีแค่บางฟอร์มเท่านั้นที่เล่นแล้วก็ยังงงๆ ว่าเวลาเอามาใช้เล่นเกมแล้วเนี่ยเล่นถูกหรือว่าผิดกันแน่ หรือบางท่าก็ต้องลองผิดลองถูกดูก่อนถึงจะเข้าใจ และด้วยแนวทางการเล่นของเกมทำให้ WarioWare Move It จะไม่รองรับการเล่นแบบ Handheld Mode จะเล่นได้แค่ Tabletop กับทีวีหรือว่า Dock Mode เท่านั้น รวมไปถึงผู้เล่นต้องเตรียมพื้นที่เล่นให้กว้างระดับหนึ่ง ทั้งจากทีวีแล้วก็รอบๆตัว นอกจากนั้นตัวเกมจะรองรับเฉพาะ Joy-Con เท่านั้น ที่ก็เข้าใจได้เพราะว่าตัวเกมใช้ฟีเจอร์จาก Joy-Con แบบเต็มที่เลย
Greetings! Welcome to the island.
This tropical resort
ก็คิดว่าคงไม่มีใครคาดหวังกราฟิกอลังการจากเกมตระกูลนี้อยู่แล้ว แต่ก็ต้องบอกว่าทีมงานยังคงทำออกมาได้ตอบโจทย์ทั้งการเลือกใช้ art style แบบการ์ตูน comic ฝรั่งที่ดูเวอร์ๆตลกๆ เข้ากับธีมเกม และยิ่งผสมกับ voice acting แบบ full voice ที่ยอดเยี่ยม และบทเพลงสุดกวน ก็ยิ่งทำให้อารมณ์ใน Move It นั้นเฮฮาบ้าบอเข้าไปอีก และนอกจาก Super Mario Bros. Wonder ที่เพิ่งออกไปแล้วใน Move It เรายังได้ยินเสียงพากย์จาก voice actor คนใหม่เช่นเดียวกันด้วย ซึ่งถ้าไม่นั่งสังเกตหรือจำเสียงเดิมจนขึ้นใจได้ เสียงใหม่ก็ถือว่าเข้ากันกับ Wario ได้อย่างดี
Your itinerary also includes a boss at the end of every stage.
WarioWare Move It ถือเป็นอีกหนึ่งภาคที่ยอดเยี่ยมอันดับต้นๆ ที่ควรจะใส่เข้ามาใน list ของ WarioWare ที่ทั้งสนุก ฮา แล้วก็กาวในแบบที่แฟนๆ Wario คุ้นเคย และไม่น่าเชื่อว่า การเลือกกลับมาใช้gameplay แบบ motion sensor ผ่าน Joy-Con ที่แม้สมัยนี้อาจจะดูoutdate ไปแล้ว แต่ด้วยไอเดียสุดบรรเจิด แล้วก็การควบคุมที่เที่ยงตรง ก็ยังคงตอบโจทย์ party game ในยุคนี้ได้อยู่ ผ่านตัวละครที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ เสียงพากย์และซาวด์แทร็กสุดกวนเกินบรรยาย แม้ว่าโหมดเนื้อเรื่องจะสั้นไปหน่อย แต่ด้วยปริมาณของ micro games และโหมด multiplayer ที่จัดเต็มเข้ามา ก็เชื่อว่า WarioWare Move It ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมสำหรับบ้านไหนที่อยากจะเพิ่มสีสัน และก็เสียงหัวเราะให้กับงาน party แบบบ้าบอ ที่หาจากที่ไหนไม่ได้แน่นอน
Of course, a friend can join your excursions through these extra stages.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ WarioWare Move It พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
The WarioWare Move It game launches on the Nintendo Switch system November 3rd.